สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในปี 2024 นี้นะคะ และทางทีมงานได้จัดทำวิดีโอชุดนี้ขึ้น เพื่อเป็นการแนะนำเวอร์ชันใหม่ของเราสำหรับปีนี้ค่ะ ทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการรีวิววิดีโอนี้ค่ะ โลกดิจิทัลยังคงพัฒนาและขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดภัยคุกคามการโจมตีจากทางไซเบอร์และแฮกเกอร์ อาชญากรทางไซเบอร์เองก็มีวิธีการที่สลับซับซ้อนมากขึ้นค่ะทำให้องค์กรต่างๆ มีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้ค่ะ ดังนั้นเรายังคงเน้นย้ำเช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม Traditional และ On-Premise ให้ท่านดูแลระบบและอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอนะคะ ค่ะ และสำหรับเวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน13 นี้ จะเริ่มออกให้ลูกค้าได้ใช้กัน โดยขอเริ่มที่กลุ่มลูกค้า Software as a Service ก่อนค่ะ โดยกำหนดการประมาณต้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ และสำหรับกลุ่มลูกค้า Traditional และ On-Premise กำหนดการคือวันที่ 20 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ และในเวอร์ชัน13 มีอะไรใหม่ๆบ้างมาชมกันค่ะ ค่ะ หากลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลอื่น ๆ หรือต้องการที่ปรึกษาทางด้านการวางระบบเพิ่มเติม สามารถโทรมาสอบถาม หรือติดต่อผ่านทาง Line @CIMCO-CMS โดยสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ สามารถมาเป็นเพื่อนกัน และพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ